สวัสดีค่ะตอนนี้เราถึงกันแล้วนะคะ ใช่ค่ะ
ถึงที่ไหนเอ่ย
เอ่อที่
ติ๊กติ๊กติ๊กตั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 ก
เอ่อ
อ่าวอะไร
เขื่อน
<laughs> อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำ
ทรายทอง เอาโชว์บรรยากาศหน่อยสวยไหม
ตอนนี้อากาศแบบว่าออกร้อนๆชื้นๆแล้วก็เย็นๆนะ
อ๋อ
สามอากาศผสมกันนะคะ
สามอากาศผสมกัน
มาแล้วนะคะ
โอเค เชิญเชิญนั่งค่ะนะเชิญนั่ง
แล้ววันนี้หนูจะดาอะไร บอกให้ไป เก็บปลาเลย
โอเค ดูบรรยากาศที่นี่นะคะ เห็นข้างบนไหมเอ่ย เห็นมีเหมือนหมอกจางๆข้างบนเลย
ได้
ถูกไหม บรรยากาศที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำเล็กๆนะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูน้ำหลากเนาะ น้ำข้างบนอ่างมันก็จะ เยอะนิดนึง มันก็เลยมองไม่เห็น มองไม่เห็นลำธารเล็กๆ ตอนนี้มันเต็มไปหมดแล้ว เป็นไงเอ่ย ชอบไหม
ชอบค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันนะครับ
So I wait, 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 while you take, take your time. I wait, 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 while you take, take your time. I will wait, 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 while you take, take your time. I wait, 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 while you take, take your time. You know I see us together, strolling hand in hand and watch the sun go down. For you, I would do whatever. I'll pick you up where you feel you're about to drown. Just take this chance and fly away with me. Let's break your chains and give you time to heal. So I, so I wait, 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 while you take, take your time.